สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จ้าพี่น้องจ้าเช่นเคยจ้า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจมาแบ่งปันนะคะ ของวันที่ 9 จ้า ก่อนจะไปชมเดี๋ยวเราจะมาสรุปของวันที่ 8 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ้า วันที่ 8 น้องหวึ่งก็ให้ไปที่เด่น 6 เด่น 8 เนาะวิ่งรูด 6 พิเศษนะคะ พิเศษบนออก 9 99 น้องหวึ่งก็หลุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ล่างก็ 09 หลุดนะคะ ปกติ 93 บน 28 ล่าง หลุดค่ะพี่น้องค่ะ ดูเข้าแต่ 8 8 ของ 28 82 น้องหวึงก็ยังไม่เอาพี่น้องจ๋าหลุดเหมือนกันนะคะ ในตารางกำลังวันก็มี 8 นะคะ ส่วน VIP ออก 62 62 เข้าเด่นเด่น 6 วิ่งรูดที่ 6 นะคะ แต่ว่าน้องหวึงเจาะไม่เข้าเองพี่น้องจ๋าดูสีข้าม ไป 63 64 นะคะ พี่น้องจ๋าดูก็หลุดนะคะ ส่วนล่าง VIP ก็ออก 33 หลุดจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้สูตรวัดใจหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าเฉพาะเด่นกับวิ่งรูดเนาะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 9 นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 9 พฤษภาคม 2564 นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอย สูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรวัดใจ สูตรวัดใจวันนี้น้องหวึงก็มี เด่นที่ 2 กับ 9 นะคะ พี่น้องจ๋าสายรูดสายวิ่งนะคะ วิ่งรูดที่ 9 จ้า มาดู 2 กันนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ พี่น้องจ๋าที่นำมาแบ่งปันเนาะ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ มาดูเด่นที่ 2 ของน้องบึงนะคะ ก็จะมี 20 21 22 24 25 27 นะคะ พี่น้องจ๋ามาดู 9 กันนะคะ 9 ก็จะมี 90 91 92 93 95 98 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูตารางกำลังวันกันจ้ะพี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันก็จะมี 8 นะคะ พี่น้องจ๋า มี 4 มี 6 มี 0 นะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องหวึ่งก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ